สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ เอ่อ วันนี้จะมาในหัวข้อตัวคุณในเส้นเวลาข้างหน้ามีอะไรอยากจะบอกคุณ ในเส้นเวลาที่ไกลกว่า นะครับ มีอะไรอยากจะบอกคุณวันนี้ผ่านไพ่เนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นไปอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็นไกด์ไลน์กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูพลังงานนะครับ ขอดูพลังงานหรือขอดูสิ่งที่ อืม พลังงานดีกว่า พลังงานของ เอ่อ ตัวคุณนะครับ ในเส้นเวลาข้างหน้าเป็นยังไงเนาะ ขอใช้ไพ่ทาโร่ ขอดูห้าใบนะฮะ ขอดูพลังงานของตัวคุณในเส้นเวลาข้างหน้าห้าใบว่าเป็นยังไงนะ Six of Wands ใต้สำรับหกไม้นะครับ เออ เหมือนคุณ เหมือนคุณเดินทางนะครับ เข้าสู่ชัยชนะผ่าน ผ่าน บทเรียนต่างๆ ผ่าน เหมือนการออก เหมือนคุณไปออกศึกมา เหมือนคุณชีวิตของคุณที่กว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะ เออ มันเป็นบทเรียน มันเป็นการต่อสู้ มันเป็นการใช้ชีวิต และจุดจุดนั้นที่ ที่เป็นอยู่เนี่ย คือชัยชนะ นะครับ คือความสำเร็จ เออ คือความภาคภูมิ คือความยินดี คือความเสร็จสิ้นนะครับ จากอะไรบางอย่าง เออ จากการเดินทางก็ได้นะครับ อืม ถ้าตอนนี้นะ ใครบอกว่าเหนื่อย อืม ยัง ยังไม่เห็นหนทางหรือใดก็ตามอ่ะ แต่เส้น เส้นณตอนนั้นน่ะ นะครับ เขาบอกว่าเขาได้รับชัยชนะแล้ว เขาเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เออ เขาเลยอยากจะมาบอกให้คุณรู้นะครับ เจ็ด ถ้วย ควีน ราชินีถ้วย The Tower หนึ่ง เด็กเหรียญ The Hermit อืม มันเหมือนตัวคุณนะนะครับ ตัวคุณที่มี อ่า พลังงานนะ พลังงานของคุณณตอน ณ ไทม์ไลน์นั้นนะ เส้นเวลาข้างหน้าเนี่ยนะครับ เป็นยังไงเนาะนะครับ เหมือนเขามี สัมผัสนะครับ ในหลากหลายรูปแบบ หลากหลายมิตินะครับ เออ เหมือนเป็นผู้ที่ ที่ใช้ความสามารถในพลังงานได้หลากหลายนะครับ เออ เหมือนควบคุมความสามารถของตัวเองได้นะครับ อืม มีการ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความรู้สึก ความนึกคิด การปรับเปลี่ยนนะครับ ของ เขาเรียกว่า สิ่งที่มีอยู่ให้กลายเป็นเซนส์ ให้กลายเป็นการหยั่งรู้นะครับ อย่างฉับพลันได้ เออ เหมือนแปลเปลี่ยนเป็นผู้เล่นแร่แปรธาตุก็ได้ นะครับ ประมาณนั้นน่ะ เออ พลังงานของเขาเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานของ ความนิ่งนะครับ เป็นผู้ที่กลับมาเชื่อตัวเองได้ กลับมาเหมือนอยู่กับตัวเองอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นโอโซก็ได้นะครับ เป็นนักเดินทาง จิตวิญญาณที่เดินทาง มายาวนาน แล้วก็สำเร็จแล้วด้วย เหมือนรู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ สำเร็จ เสร็จสิ้น จิตวิญญาณได้รับการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนา ได้รับการเปลี่ยนจนถึง ขีดสุด จนถึงสิ่งที่ตัวเองเป็น นะครับ อืม ควบคุมสิ่งที่อยู่ในมือ ควบคุมพลังงานที่ตัวเองมีได้ อ่า ประมาณนี้พอจะเข้าใจไหมครับ อืม บางคนนะ จิตวิญญาณของคุณ เป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ เป็นจิตวิญญาณโอโซ แต่อาจจะอยู่ในร่างเด็ก ไทม์ไลน์นั้นนะครับ คุณอาจจะ เหมือนยังอายุไม่เยอะ แต่คุณแบบ เขาเรียกว่า ตื่นเร็ว ในไทม์ไลน์นั้นคุณตื่นเร็ว ตั้งแต่เด็ก คุณเข้าใจ คุณ get เร็ว เออ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันเพื่อให้คุณตื่น นะครับ อืม เลยบอกคุณว่าเข้าใจแล้ว สำเร็จแล้ว ประมาณนี้นะครับ อ่า เอ่อ ขอดูหัวข้อเลยนะ ตัวคุณในเส้นเวลาข้างหน้ามีอะไรจะบอกคุณ มีอะไรอยากจะบอกคุณ ขอหกใบแล้วกันนะ ตัวคุณในเส้นเวลาข้างหน้าในไทม์ไลน์ข้างหน้ามีอะไรอยากจะบอกคุณ ใช้ Oracle นะครับ อ่ะหล่นลงมา สบายสบาย เออ บอกคุณว่าคุณไม่ต้อง ไม่ต้องเครียดทุกอย่างอ่ะ มัน มันมีช่วงเวลาที่เหมาะสมของมัน เมื่อคุณรู้ว่ามัน มันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นอ่ะ ขอให้คุณใช้ชีวิตแบบสบายๆ นะครับ เออ ทำในสิ่งที่เราทำได้นะตรงหน้า ทำให้ดีที่สุดนะครับ อืม แต่ก็จอยกับมัน นะครับ ไม่งั้นคุณจะโฟกัสแต่เป้าหมายระหว่างทางคุณจะไม่เห็นความงดงามที่มันมีอยู่ อืม ไม่เห็น เขาเรียกว่า สิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอก ไม่เห็นข้อความ อ่า มันมีอะไรระหว่างทาง ขอให้คุณ จอยกับสิ่งรอบตัว จอยกับความเป็นคุณ ความอุดมสมบูรณ์ มีลี้ภัย มีพร้อม มีฉับไว มีสันโดษ โอ้ ไพ่สันโดษ ไพ่ของ เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ไพ่ The Hermit อ่ะ นี่ เหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยใช่ไหม นะครับ อืม เหมือนกำลังจะบอกคุณว่า เอ่อ เขาเรียกว่า มันมีความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์อาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณ นะครับ เออ ไม่รู้นะว่าไพ่ลี้ภัยอ่ะคืออะไร แต่ว่าไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย นะครับ อืม ขอให้คุณพร้อมอยู่เสมอ เออ นะครับ ขอให้คุณพร้อมในทุกสถานการณ์ โดยไม่ใช่ ไม่ใช่ความหวาดกลัวนะ เป็นความเข้าใจ เป็นความสบายสบาย เออ อาหารหรือใดๆก็ตาม ให้ความสำคัญกับ มากกว่า มากกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่ สิ่งที่ทุกคนให้ค่า การให้ความสำคัญ อาหารปัจจัยนะครับ อืม การที่คุณสามารถอยู่ดูแลตัวเองได้ แม้แต่ แต่ในช่วงที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ อืม พอเราคุณพร้อมอ่ะ สิ่งต่างๆมันจะมาเกื้อกูลคุณนะครับ คุณจะอยู่ได้ คุณจะรอดนะครับ เออ ทุกคน ถ้าสมมุติว่ามันมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นไม่ใช่แค่คุณคนเดียว มันเป็นมวลรวม มันเป็นกลุ่มคน มันเป็นหลายคนนะครับ เตรียมพร้อมไว้เสมอนะครับ เออ ให้นึกว่าถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่คนเดียว หรือการตัดขาด หรือการช่วยเหลือมาไม่ถึง หรือใดๆก็ตามคุณอยู่ได้ไหม เออ ดังนั้นให้เตรียมพร้อม สิ่งใดที่มีเองได้ สร้างเองได้ ปลูกเองได้นะครับ ลองทำไปก่อน ไม่ว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะ ไอ้ภาวะความ ความไม่ปลอดภัยที่มัน ที่มัน ที่มันจะมีหรือไม่มีเนี่ย อ่า พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ อืม มันเหมือนกับปัญญาของคุณนะครับ ซอฟต์แวร์ของคุณเนี่ยนะครับ มันเหมือน มันเหมือนตื่นขึ้นแบบฉับพลันนะครับ เขากำลังบอกว่าตัวคุณน่ะ การที่คุณกลับมาโฟกัส กลับมาศึกษาภายในของคุณเนี่ย ซอฟต์แวร์ของคุณมันเหมือนจะได้รับการอัปเดต มันพร้อมสำหรับการอัปเดตนะครับ เออ ถามว่าทำไมคุณถึงไม่เป็นตัวคุณในวันข้างหน้าเลย มันค่อยๆอัปเดต มันค่อยๆตื่นนะครับ ปลดล็อกไปทีละอย่าง แต่สุดท้ายมันเข้าสู่ความ success ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จนะครับ อืม นะครับ ไพ่กำลังบอกคุณแบบนี้นะครับ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด อ่า เมื่อมีภัย เมื่อมีภัย เมื่อสิ่งที่ไม่เอื้อ เมื่อสิ่งที่ภาวะต่างๆเกิดขึ้น คุณจะสบายๆกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะคุณเตรียมพร้อม คุณไม่ประมาท คุณไม่ได้เอาตัวเองไปพึ่งสิ่งที่อยู่ภายนอกเกินไปนะครับ เออ ดังนั้นนั่นแหละคุณจะปลอดภัยในทุกสถานการณ์นะครับ ประมาณนี้นะ โอเค มีไพ่อะไรที่อยากจะบอกอีก ไพ่อะไรที่อยากจะบอกอีก อ่ะ ขอดู สิบใบเลยละกันเนาะ สิบใบเซลติกคอย ขอดูสิบใบเซลติกคอยผ่านไพ่ทาโร่นะครับ มนตราเสน่ห์แห่งนาย สิบใบ อุ๊ย ห้าไม้ เดี๋ยวดูนะว่าคืออะไร ถ้าใครมี มีปมนะครับ อืม ตัวคุณนะครับ กำลังบอกว่าให้เคลียร์ปมที่จักระที่สี่นะครับ จักระหัวใจนะครับ อ่า แบบที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้เนาะ ก็คือให้เปิดคลื่นเบาๆนะครับ จินตนาการถึงแสงสีเขียวออกจากอกนะครับ เออ ให้ภาวนาในใจก็ได้นะครับ ว่าฉันรักเธอ ฉันรักตัวเองนะครับ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อืม หรือนะครับ ทำ Inner Child ก็ได้ ในช่อง ในโพสต์ หน้าโพสต์ของผมเนาะ ในช่อง YouTube นี่แหละ มีปมอยู่ เมื่อกี้ใบนี้ก็หล่นลงมา ไพ่กำลังบอกว่า ผมมองว่านะ ในความขัดแย้ง หรือในสิ่งที่มันจะเกิด หรือในอะไรก็ตามที่มันเป็นความไม่ปลอดภัยความเห็นต่างนะครับ ในสิ่งที่มันไม่ราบรื่นนั่นน่ะนะครับ มันส่งผลกับคุณให้คุณเติบโตขึ้นนะครับ เอ่อ ตัวตนของคุณนะครับ มันเหมือนมีการดึงของเก่าของเดิมกลับมานะครับ เป็นองค์ความรู้ เป็นศักยภาพนะครับ คุณอาจจะได้ใช้ความรู้นี้ผ่านคำพูด ผ่านการสื่อสารนะครับ เออ เป็นการ เป็นการตื่นขึ้นของของเก่าของเดิมนะครับ อาจจะเป็นช่วงเวลานี้ก็ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ เป็นตัวตนของคุณอะ ตำแหน่งตัวตนของคุณอะนะครับ อืม ความในตำแหน่งอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเจออะไรอะ คุณจะพร้อม คุณจะยืนหยัด คุณจะเอาอยู่ คุณจะมั่นคงนะครับ ครอบครัวของคุณจะ จะมีครบพร้อมนะครับ อืม ในทุกสถานการณ์นะ นะครับ เออ เขาถึงให้คุณเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ อืม มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงอะ ผมมองจากไพ่นะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของการเข้าสู่โลกใบใหม่ พลังงานใหม่ของโลกก็ได้นะครับ อืม เป็นความยุติธรรมของโลก มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ ไปในไทม์ไลน์ใหม่นะครับ มันเหมือนหมดยุคเก่าประตูบานใหม่เปิดนะครับ เหมือนเขากำลังให้คุณเตรียมพร้อมในเรื่องนี้นะครับ แต่คุณได้รับการช่วยเหลือนะ จากครูครูบาอาจารย์ หรือจากตัวคุณในไทม์ไลน์ข้างหน้านะครับ เออ เส้นพลังงานมันส่งผลถึงกันนะครับ อืม เหมือนด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีนะครับ เออ ตัวคุณ ให้คุณ เหมือนให้คุณได้เตรียมพร้อมอ่ะ ให้คุณได้ไม่ต้องตื่นตระหนก ให้คุณได้มีในช่วงเวลาที่มันโกลาหล หรือใดๆก็ตามนะครับ เออ เป็นห่วงเข้าใจคุณนะครับ และอยากจะบอกว่าช่วงเวลาต่างๆ ทำให้คุณเติบโต ทำให้คุณเกิดปัญญา อืม ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนะครับ ให้คุณได้เห็นเนาะนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ